บายดีเอฟซีบาสวดีทุกคนจ้าสวัสดีครับเมื่อในบาสวดีจะพาทุกคนมาส้มบรรยากาศอยู่ที่หน้าสกายอ่าหน้าเอ็มบีเคนะทุกคนหรือว่าสกายวอล์กเอ็มบีเคในเองซึ่งว่าเพื่อนมีการปรับปรุงนะทุกคนกาจะมีการมาลงกระถางต้นใหม่หรือว่าเพิ่มต้นใหม่นานาชนิดที่ให้มันสวยงามนะทุกคนการมาเบิ่งกันนะทุกคนซีอินหลายๆคลิปที่ คือก่อนหน้านี้บปสตีเห็นบปศนะุ์แล้วลกนะปสตูเบาปศุลก็เลยว่าวมาถ่ายมงแม่คักป้าทุกคนขักอะไรวะโอ้ห่นจันทร์ใหม่แตกต่างจากภาพมือนั่นเลยทุกคนที่บาสตีมาถ่ายทุกคนในเบิงเนาะมือนี่เป็นภาพที่แปบว่า,ว,าว้าวมากๆเลย<ๆ>ซึ่งก็จะมีอเพื่อนมาปลูก ต้นใหม่หรือว่าเอากระถางต้นใหม่มาลงเนาะบนแน่ใจว่าเพื่อนจะมาลงสัวข้าวหรือว่าอา่าเป็นการเอาลงทาวดเนาะซึ่งจุดนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กที่อา่านักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันทุกคนนะก็เพิ่มแบบว่าเป็นฉากล้างที่ช่วยง่าเนาทุกคนเห็นปะ โอ้สุดยอดนี่ทุกคนมาเบิ่งทางนี้เป็นต้นใหม่ทั้งนั้นเลยที่เิ่นมาลงกันเนาะกาจะมีอ่หลอดไฟที่เป็นดอกใหม่นะซีมี LED นําถือว่าลักโลกหรือว่าประหยัดพลังงานบา,บากๆเลยนะนี่แหละทุกคนเมืองไทยอะ่ะเล่งเห็นความสําคัญของ บรรยากาศหรือว่าเรื่องเห็นความสำคัญของโลกขนาดเลยนะซึ่งการที่มาปลูกกันนี่ทุกคนก็ซิมองว่ามันเกี่ยวกันยังกับโลกนะซึ่งพื้นที่นี่ทุกคนจะเห็นว่าทาแสงแดดวันลงกมาปุ๊บมันก็นจะเห็ดในนะมีความหอนหรือว่าอายหอนเนาะแต่แนนน้นพื่นเมื่อเพิ่มต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้มันก็นจะเห็ดหายแบบว่าเฮ้ยแสงที่มากระทบจากพื้นแทนที่จะกระทบจากพื้นแต่กระทบใสยห้าใ่ต้นใหม่อย่างที่นะ ก็ถือว่าเป็นการซับคมหอนได้ดีมากๆเลยป๊อดวิวนี่พี่น้องเอ้ยงามแหงอีกที เป็นมุมทีบ่บนนาเชื้อเลยว่าทางกรุงเทพม,มาหานครเพิ่นจะสับเปลี่ยนแล้วกรบปรุงเห็ดแบบนี้เนาะสวยงามขนาดฝากกระรลาแซกปลาติตามไปทุกคนนะเดี๋ยวมีโอกาสบาสติจะมาถ่ายบริเวณเอ,อตอนกลางคืนให้ทุกคนได้เบิ่งเอีกงเนาะ เพราะว่ามันมีรอดไฟอยู่นนะี่น่าจะมีเอ่อสีสันที่แบบว่าสวยงามเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบัวโอ้สุดยอดในการรักธรรมชาติรักโลกนะทุกคนนี้นี่วกวัตีอยนเราสามารถลดการใช้น้ำลงนะถึง5้หาห้าเปร์เเรือนมีระบบะบำบัดน้ำเสียที่ดีและการ ใช้น้ําแบบหมุนเวียนเพื่อระบบนิเวศท,ที่ยั่งยืนเพียงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดผลกระทบต่อน้ําสะอาดบนโลกนะทุกคนคุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องแหล่งน้ําสะอาดเพื่อระบบนิเวศและพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนได้โอ้สุดยอดเลยนี่คือต้องใส่เข้ามาเป็นโครงการเพื่อโลกเลยก็ว่า,าได้นะทุกคน,นเห็นบ เพิ่นปลูกต้นไม้ตอนนี้ฝน้งกะซิตกแล้วนะนะทัวเลยอ่ะนี่บริเวณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเย,วยังมาเบิ่งนี่ก่อนแป๊บนึงโอ้เ<อ>นี่ยซึ่งก้อนนั้นนี่จะบ่มีอีหยังเลยนะบริเวณนี้เนาะบริเวณนี้จะบ่มีอีหยังเลยจะเป็นอ่าสกายบล็อกแบบโปร่งๆนะแต่นี่เพิ่นก็นอ่าลงต้นใหม่อ๋อตัวขักอีกที ทำเอาแบบว่าสกายวอล์คแห่งนี้่ปเปลี่ยนไปแบบเฮ้ยบนหาเชือเลยนะสำหรับคนไดที่แบบเคยมากแล้วก็มาเห็นมุมเนียววิวเนี่ยวอลึงไปเลยอะที่เพิ่นเเฮดแบบนี้เนาะสวยงามขนาดเลยโอ้โหเมย์ม นี่ทุกคนลอดไฟนี่เป็น LED เนาะกลางวันก็นสีรับแสงแดดน,นะกลางคืนก็นจะเปิดใส่ไฟอันนี้สุดยอดเลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปาซาตีเลยทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดยูทีบริเวณ สกายวอล์กนาะหางเอพีเคเนาะเห็นได้ยังชัดเจนเลยว่าประเทศไทยเนี่เพื่อนเอาใจใส่ละะ้วก็ารุนลรลงลดโลกร้อนเลยก็ว่าได้เนาะสุดยอดในการรักธรรมศาสตรในการปลูกต้นใหม่ยังต่างๆประเทศไทยให้ความสําคัญมากเลยนะบอสตีกับเห็นและะ้วก เรทับใจในสิ่งที่เพื่อนเหตุมองมากนะซึ่งสิ่งนี้นี่เพื่อนเห็ดเอาง่ายๆก็คือเพื่อนเหดเพื่อบรรยากาศส่วนร่วมของคนในประเทศไทยหรือว่าบรรยากาศส่วนร่วมของคนทั้งโลกอะทุกคนเพราะว่าคนทั้งโลกก็ต้องใส่อากาศหายใจหนึ่งออกปะสวยงามยังบอกว่าถือเลยสุดยอดเลย คือต้นใหม่ที่เพิ่นมาลงก็จะเป็นกระทางกระทางเนาะตามที่ภาษาตีเบื้องเนนถาลงมาเป็นกระทางแบบนี้่าจะ,ะมาลงเป็นซัวข้าวนะทุกคนนะอาจจะเป็นแบบส่วงโครงการส่วงเวลาสันส้นๆประมาณนี้เนาะ,นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเพิ่นมาลงแบบว่าเป็นการทาว้อนนะคือหนึ่งหละในการบำรุงรักษาในการโหดต้นใหม่ก็จะมีการหนามค้างหนามอาจจะเลอ,อะอาจจะเปะเป็นขาบหนามที่อาจจะดูแลแล้วรั ด,าาดูแลอาจจะดูแลยากนะทุกคนในการรดน้ำต้นใหม่ก็จะมีความแบบว่า,อ,าอยากมากขึ้นนะทุกคนนะขึ้นวันนะาจะมาปลูกแบบเป็นเป็น,เป,นเป็นชัวข้าวแล้วเนาะตอนนี้คือฝนกําลังจะตกนะจ้าบาสตีอยากเห็นมุมตอนกลางคืนเลยแต่ว่าบาสตี่หรีบที่จะไปทายงานบออื่นอีกเนาะนี่คือการลักโลกนะตองยอมรับ แลวก็นับถือเลดิโมเมนส้มยังขนาดไหนนทุกคนบอสที่บอกไปนนตามความจริงเลยทุกคนเห็นบอกว่ามันสวยงามขนาดใดว่ามันเฟอร์เฟคขนาดใดทุกคนนะแน่นอนคนเฮามายืนอยู่กับธรมร,มมธรมศาสตร์ไผก็อยากมีความเป็นธรรมศาสตร์อ่ะในการสร้างบ้านสร้างเมืองคือกัรก็ต้องมีต้นใหม่ต้นนั่นต้นนี้ต้องซื้อต้นไหม่มาปลูกเน,นาะเพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เฮาต้องการธรมร,ธรมศาสตร์นะแลวก็อยู่กับธรรมศาสตร์ตราบใดที่มนุษย์เฮาแบบว่าเห็นแก่โต แล้วก็ยังเอาแต่ธรรมศาสตร์เออัยังเอาแต่แบบทำลายธรรมศาสตรนะ์นะมย์เฮ่าก็จะกลายเป็นแบบบ่แตกต่างกับต้องใช้คำว่าสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะที่ห้อยหาธรรมศาสตรนะ์เนาะในอนาคตนะถ้าเกิดว่าธรรมศาสตร์มันสูญหายไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามน,นุษย์เฮ่าบบมีความแบบประณีตประนอมเรื่องว่ายังใส่ธรรมศาสตร์ที่เปลืองนะลูกลำธรรมศาสตร์เกินไปโดยที่บบมีการทดแทนก็ต้องหับกมไปนั่นแหละทุกคนเลย นะที่บอสตีว่านวนี่แน่นอนหลายๆคนก็นสิเขาใจปุ้มในใจบอสตีนะที่บอสตีบอสมาร์ทที่จะว่าวยังไปหลยวันนี้ได้แล้วก็บบอสตีกำลังจะสื่อถึงกันยังหลายๆคนกันนาะหูเนาะสวยงามอยูนี้ทุกคนเลยสุดยอด กาฝากก้นไรกดแแท์กดติดตามให้บรสตีนะทุกคนเบิ่งผืนต้นใหม่ถ้าทุกคนสังเกตเบิ่งจะเป็นใยของกาก,ากมะพร้าวนะทุกคนที่เอามาว่างใส่ไว้นะเวลารดน้ำรดยังกามกมะพร้าวนะี่อาจจะเป็นตัวที่แบบว่าซับน้ำนะให้มีความสุ่มชื้นของดินแล้วก็ของต้นใหม่นะทุกคนเนาะไปเลตโก้ย,ยงังมาเบิ่งมุมนี้อีกจักหน่อยนึงผู้คนเฮ็ดได้ดีเลยยอมรับเลยทำได้ดีเลย นะ้้วก็เป็นไอเดียที่เยี่ยมมากๆเลยในการที่แบบเอาต้นไหม่มาลงแบบนี้นะยอมรับยอมรับในสิ่งที่เพิ่นเหตุนับถือนี่คือความสวยงามของธรรมศาสตร์ของปลาใหม่ที่เปิ่นสร้างกันมาเนาะโอ้สักร้ายเอาถ้าัวนะเป็นมุมที่แบบซึ่งแตกต่างจากเดิม นะทุกคนเอาละทุกคนซาลาตินีบาสตีขอตโตล่าพี่ลานองไปก่อนนะฝากลคยกดแสบฝนเริ่มมาแล้วจ้าหมื่นไปแล้วนะเมื่อในกาทองฝากรีบแจมใส่บันไดนอ้อกไปนะบบ๊ายาย